เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนะ โอ้ทุกคน ดูครับ ตัวแล้วนะครับ คือแบบมันลึกมาแล้วครับโห มันใหญ่มากแล้วครับ เนี่ย จะมาขุดต่อนะครับ สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ผมมันตุบปลาไหลนะครับเออทุกคนก็วันนี้มาเจอกับช่อง APICHAT CHANNEL นะครับ วันนี้นะครับผมมันตกปลาไหลก็ผมมาขุดด้วยนะครับ คือแบะมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ วันนี้บรรยากาศร้อนมากแล้วก็ เราจะ เดี๋ยวเราจะไปดูคันต่อไปนะครับ ว่าคันแรกนะครับว่า จะโดนไหมนะครับ โอ้ทุกคนไม่โดนเลยนะครับดูไม่โดนนะครับ เนี่ยไม่โดนครับ แล้วก็ เรา จะดันต่อนะครับ เราดูใกล้นะครับ นี่ครับเราจะด่าแบบนี้เลยนะครับ โอ้รุมปลาไหลนะครับ เนี่ยแล้วก็อันนี้เราจะไปด่างข้างล่างนะครับ โอ้อันนี้ก็ นี่ครับ เหยื่อเหยื่อเราก็จะเอาตั้งเตนะครับ เนี่ยเหยื่อ เหยื่อของปลาไหลเราก็จะเอาตั้งเตนะครับ นี่นะครับทุกคนก็เราก็จะได้อีกรุ่นนึงครับนี่ เนี่ยรุ่นนี้นะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะด่าเลยนะ เนี่ยมันดูใกล้ๆนะครับ ก็จะด่ากันแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนะ นี่นะครับทุกคนระหว่างเรา จะมาโคจูนนี่แหละนะครับ ว่ามันจะมีไหมนะครับ โอ้ทุกคนมีครับมีครับ อือหือ โอ้ เมื่อกี้มามีนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนได้หนึ่งตัวแล้วครับกว่าจะได้แต่ละตัวมาไม่ง่ายนะเดี๋ยวเราไว้ เดี๋ยวเราจะมาขุดต่อนะครับ มาดูครับพ่อกันนะครับทุกคนสุดๆร้อนๆเลยนะครับ ปลาดูแบบที่ โอ้ทุกคน ดูครับ อีกตัวแล้วนะครับ คือแบบมันลึกมากนะครับโห มันใหญ่มากนะครับ เนี่ย ดู เราได้สองตัวแล้วนะครับ ดู เดี๋ยวเราจะ เราจะไว้ เราจะ ไว้ที่นี่นะครับ เนี่ย นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาขุดต่อนะครับ คือแบบเหนื่อยมากเลย แล้วก็ เราจะไปขุดจุดอื่นต่อนะครับ นี่นะครับทุกคนก็เราจะมาขุดจุดนี้ต่อนะครับ นี่นะครับเราก็จะมาขุดจุดนี้ต่อนะครับคือแบบมันลึกมากนะครับ อืม โอ้โหคือแบบมันลึกมากด้วย โอ้น่าจะไม่มีนะครับทุกคนก็เรา จะไป ขุดที่อื่นต่อนะ คือแบบถ้าไม่มีเนี่ยเราก็ขุดไปมาก็ เสียเวลาเปล่าๆนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปขุดข้างล่างต่อนะครับ เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะมีไหมนะครับ มีแต่ ลูกน้อยๆนะครับ โอ้ทุกคนแบบนี้ฮะ อืมอีกแล้วตัวนะครับ โอ้ คนเกินหานะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ในกระเป๋าก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีอีกไหมนะครับ โอ้ ทุกคน มีตัวนะครับ อือนี่นะครับ มันก็ไม่ค่อยใหญ่นะ ดู ว่าเนี่ย เว้นนี่นะครับเดี๋ยวเราจะขุดต่อนะครับเนี่ยครับทุกคน ดู ตัวนี้นะครับ หาเลยนะครับดู โอ้ ไม่น่าจะเละเพราะเราได้แล้วไหนๆแล้วก็จะกินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขุดต่อนะ โอ้ ตัวนี้นะครับ มันก็ใหญ่นิดนึงนะครับ เนี่ย เราก็จะมาขุดต่อเรื่อยๆนะ เนี่ยทุกคน ก็ เราจะโคก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวถ้าโผโคสิบเดี๋ยว เราจะค่อยมาดูเพราะๆกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ เราไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราค่อย มาดูเพราะกาตอนเราโคสิงก่อนนะครับนั่นแหละนะครับ เรามาดูเพราะกา ตอนเราขุดสินะครับว่าเราจะได้กี่ตัวหรือว่าเราจะได้เยอะไหมนะครับมาสเตอร์นะครับหรือว่ามาสเตอร์ได้เยอะไหมนะครับนั่นแหละนะครับทุกคนเราจะมาดูเพราะๆกันนะครับ โอ้เนี่ยทุกคนก็เราได้เนี่ย ไม่รู้ว่ากี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะนับใหม่อีกทีนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่นะครับทุกคน ก็ตัวเล็กๆเนี่ยเรา เราไว้แบบนี้ไม่ได้นะครับมันเร่งเกิน โอ้ก็วันนี้นะครับเราก็ได้เยอะเหมือนกันนะกว่าจะได้แต่ละตัวได้มาไม่ง่ายนะครับ ตอนนี้เรามาคุมประมาณสองชั่วโมงนะครับกว่าจะได้เท่านี้ประมาณนี้นะครับ นั่นแหละนะครับทุกคนก็คือแบบอืม ตัวนี้ไม่ เหมือนคนแล้วนะครับ ดู ไม่รู้ว่าทุกคนจะผลได้ไหมนะครับโอ้ คือแบบไม่เหมือนคนจริงๆ เนี่ย เราได้ประมาณสิบสองตัวนะครับ เนี่ย เราก็ปลาไหลนะครับเออปลาไหลเนี่ยทุกคนคือแบบเราหายากนะครับมันไม่ง่ายนะครับ แล้วก็ถ้าเราหาได้แล้วนะนี่คือเราก็จะกลับไปทาง เออเราก็จะกลับไปทางแกโซ่หรือแกมเปรี้ยวนะครับมาก็ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเรากลับไปทางนี้เออทุกคนเราก็เรากลับไปล่ามเหมือน ล่ามหมูหรือล่ามปลาดูนะครับมาก็อร่อยนะครับจีจีนี่มาอร่อยกว่าปลาดูนะครับ เรากลับไปทานได้หลายอย่างนะครับกว่าเราจะกลับไปทางเกเราก็เอาน้ำร้อนหรือน้ำที่ เราต้มเสร็จนะครับที่มาร้อนๆนะครับแล้วก็เราจะมาไล่อีกทีนะครับ โอ้คือเบนด้วยอืม ถ้าโค โคที่ไม่เคยจ่ายเนี่ยน่าจะจะไม่ได้นะครับดูครับ เนี่ย นั่นแหละนะครับทุกคนก็วันนี้เรามาหาปลาไหลได้แค่นี้นะครับ ทุกคนหรือคนไหนถ้าจะดูคลิปอะไรก็มาพิใต้คอมเมนต์ได้เลย นะ เออบางคนก็ไม่กล้ากินนะครับแต่ถ้ากินแล้วจะติดใจนะครับนั่นแหละนะครับทุกคนทุกคนหรือคนไหนถ้าอยากดูคลิปอะไรก็มาพิใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะท้าให้หาให้นะมาสเตอร์พาลุยนะครับมาสเตอร์พาลุยจะลุยทุกที่จะตีทุกดอยนะครับไม่รู้ว่า เจอโบเขาหรือลนห้วยนะครับเข้าป่าเอาชีวิตรอดยังไงต่างๆนะครับมาสเตอร์จะไปนะครับมาสเตอร์จะให้ทุ่งคลีทุก ทางนะครับมาจะท้าให้เต็มที่นะครับมาสเตอร์ Channel นะครับนั่นแหละนะครับทุกคนทุกคนหรือคนไหนใช่ดูคลิปอะไรพิมพ์มาพิใต้คอมเมนต์ได้เลยครับเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือพี่นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง APICHAT Channel ด้วยนะครับ Let's go เจอกันใหม่คลิปหน้า